อ่าสวัสดี เอฟ ซี ที่ติดตามเกษตรง่ายๆสไตล์จานแว่นเนาะ ไม่รู้จะง่ายหรือไม่รู้จะยาก <laughs> มาดูกันต่อเกิดปัญหาที่เราทำมาคือเมื่อก่อนนี้เราวางระบบน้ำระบบน้ำเมื่อก่อนมันจะเป็นเส้นผ้าเทปเนาะ มันจะวางวางไปตรงเนี้ย
เป็นสายน้ำหยด
สายน้ำหยดเป็นเป็นผ้าเทปอะนะ มันมีปัญหาเพราะหญ้าอย่างนี้ขึ้นมองไม่เห็นว่าอันไหนรั่วอันไหนตันอันไหนโดนไม่โดนก็เลยมาเปลี่ยนเป็นท่อ อันนี้เขาเรียกท่อสี่หุ่นนะ จะเป็นสายยางพี
อืมท่อ พี อี
เออม้วนหนึ่งหกร้อยบาทได้สองร้อยเมตร
อ่า อ่า
เออ
อันนี้น่าจะเคยทำไปย้อนดูได้นะครับการเจาะเนาะมันจะมีอุปกรณ์ของมันไว้เจาะต่อ
เออ เราก็เลยมาทำอย่างนี้เพื่อว่าเห็นว่ามันหยด
อืม
มันอาจจะไม่ปุ๊บปัดเป็นบางรูบางปัญหาตัวนี้ก็คือจะมดชอบมากนะ เข้าไปรูตรงนี้พอดีเลย
อืม
เอออันไหนก็มีปัญหาแต่อันนี้ดีอย่างหนึ่งว่าเห็นว่ามันโดนไม่โดน
อืมอืม
นะแต่ไอ้ปัญหาเราปลูกบนคันนาก็จะมีหญ้าคา เนี่ยหญ้าคาคุมแต่เดี๋ยวเราจะแก้ปัญหายังไงก็เดี๋ยวคอยติดตามกันอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้เลี้ยงให้มันติดก่อน
อันนี้ธรรมดาเป็นน้ำ เป็นน้ำหมอกพ่นหมอกไหมหรือว่าพ่นฝอยเฉย
ถ้าน้ำแรงมันก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
ถ้าแรงมันจะมันจะเป็นอย่างนี้ละอองอย่างนี้
อ่าอ่า
แต่ถ้าน้ำค่อยมันมันก็แล้วแต่รู
อืมอืมแต่ก็อย่างน้อยๆก็คือโดนร้อยเปอร์เซ็นต์
โดนโดนแล้วก็รู้รู้ว่าต้นไหนโดนต้นไหนไม่โดนเมื่อก่อนนี่ไม่รู้
อืม
ถ้าตันอยู่ข้างล่างบางทีไอ้น้ำหยดอะนะเราไม่รู้นะ ว่ามันมันมันเป็นยังไงเพราะว่าหญ้ามันทับไปหมดแล้วมันมองไม่เห็นเกิดปัญหา
อืม อันนี้ก็คือเดินเดินไว้รอบนาเลยนะครับทุกคันนาเนี่ยมีท่อเดินไปหมดเนาะนู่นไปถึงนู่นอ้อมไปฝั่งนู้นนะครับที่เห็นบนคันคันนามีต้นข่ามีมะเขือฝั่งนู้นก็มีนะครับต่ออ้อมไปหมดเลยแต่ว่าเราจะทำเป็นโซนนะพ่อเนาะ
อ่าไม่ใช่มัน อ่า
ทำมีวาล์วมีวาล์วแยกโซนไว้เพราะว่า
มันเป็นโซน มีวาล์วแยกโซนว่าเราจะแยกไปโซนไหน
อ่าเพราะว่าปั๊มก็ใช้ปั๊ม
เปลี่ยนใหม่เลย
พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
ปั๊ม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 เปลี่ยนใหม่เมื่อก่อนนี้กำลังมันน้อย
อืม
เปลี่ยนมาเป็นสองแรง
อ่า ใช้
สองแรงสองนิ้ว
ใช้แผงโซลาร์เซลล์สี่แผง
สี่แผง เนี่ยอย่างนี้เราก็รู้ว่ามันไม่โดนตรงไหนเราอยากโดนที่ไหนแล้วก็จับมาเสียบใหม่ไง
อืม
โดน
ก็ วางระบบน้ำ คือเราเตรียมการไว้แต่แรกเนาะสังเกตเห็นฝั่งมันจะมีท่อนะครับเดินไปนู่นตอนนั้นแม่กำลังเก็บมะเขือไปขายอยู่เพราะว่ามีคนสั่ง
อ่า
ก็อย่างที่บอกเนาะสร้างมูลค่าให้คันนา
สร้างมูลค่าให้คันนา
เราก็ไม่ปล่อยไว้เฉยเนาะ
แล้วเราก็ปลูกพืชเสริมนะ
อืม
ตอนนี้เราเราเราปลูกพืชเขาเรียกว่าพืชพี่เลี้ยง
อืม
ต่อไปเราจะปลูกไม้ใหญ่อันนี้เราสั่งมานะเนี่ยต้นนี้ห้าสิบบาทนะ
คือต้นอะไร
เขาเรียกทองหลางน้ำ
นี่นะต้นทองหลางอ๋อ
อืม ไอไอตัวนี้จะทำไอปุ๋ยก็ได้ใบมันเป็นทำปุ๋ย
อืม
ใบทำปุ๋ย
ก็คือให้ให้พวกมะละกอเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงบังแดดบังเงาก่อน
ทำ วางนี้ไปก่อน แต่ตัวเนี้ย จะปลูกพริกไทย
อืม
พอมันโตขึ้นแล้วเอาพริกไทยมาใส่โคนแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงของทุเรียนได้ดี
อืมโครงการโครงการ
อ่าโครงการแต่ว่าจะเป็นยังไงก็
ติดตามกันไปเรื่อยๆ
ติดตามกันต่อครับเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกของหลาง สั่งสั่งมาทำ ไอ้ที่เขาตอนกิ่งมาแล้วอ่ะ ไอ้นี่สั่งมากิ่งละห้าสิบบาท
อืม
ที่เขาเขาตอนแล้วนะ แต่ถ้ามันติดแล้วอย่างเงี้ยแปดสิบบาทนะ
อ๋อ
ในในคลิปนี้ เนี่ยเราจะวางอย่างนี้ไปทั่วคันนาเนี่ยทุกคันนาจะมีท่ออย่างนี้
นี่ครับ จะมีท่อเมนอยู่นะครับ
พวกนี้ก็จะซอยเป็นก้างปลาออกไป
อืม
อันนี้เป็นเมนก่อนไอ้น้ำเล็กๆเนี่ยเราซอยออกเนี่ยช่วงเราซอยมันจะอยู่ตรงนี้ เราจะซอยเป็นช่วงเป็นช่วงไป เนี่ย ถ้าเราไม่เอาเราก็มาปิดนี้ ฝั่งนี้ถ้าเราไม่เอานะมันจะมีวาล์วอยู่นี่
อ่า อ๋อนี่จะมีมีตัวแยก
เนี่ยแยกอยู่
แยกออกมาจากนี่นะครับนี่นี่
แยกจากเมนเมนมันอยู่ตรงกลางเออ
เมนตัวกลาง จะเป็นก้างปลาสองฝั่งนี่ฝั่งนี้ก็จะออกมานี่นะครับ ก็ทำวาล์วไว้เพื่อเขาเรียกอะไร แรงดันมันมันมันถ้ามันไกลมากมันก็ไม่พอเขาก็แยกเป็นโซนไป
แยกเป็นโซนไป
แต่ที่แน่ๆก็คือไม่ต้องเสียเวลามาลดทีละต้นนะครับ
ไอ้มะละกอนี่พันธุ์ราชบุรีนะ
อืม
เขาเรียกว่ามะละกอแขกนวลราชบุรี
เอาไว้กินกินสุกหรือกินดิบเอาไปส้มตำ
ส้มตำส้มตำ แต่ไอ้โน้นเป็นไอ้ที่แปลงที่แม่อยู่อันนั้นเป็นฮอลแลนด์กินสุก
อ๋อ
แต่ขายขายตรงไหนเราก็ยังไม่รู้นะ
ตอน อ่าแต่
แต่ที่แน่ๆคือถ้ามันมีลูกมีอะไรเราก็จะโยนใส่บ่อปลาให้ปลากินถ้าขายไม่ได้นะ
ทำไว้ก่อน ตอนนี้ ตอนนี้อัปเดตไปถึงไหนแล้วจากหลังจากคลิปล่าสุดที่เราทำนี่น่าจะเป็นขุดสระเนาะ
พุทธะ
ขุดสระให้มี slope มีช่วงลึกช่วงตื้นนะครับเพื่อเพื่อปลาที่หลากหลายสายพันธุ์มากขึ้น
เราไอ้บนเนี้ย เราก็จะทำแปลงถาวร
อืม
อันนี้กระเบื้องโมเนียซีแพคนะ
ไปซื้อของเก่ามา
เขาให้มา
เอา <laughs> ให้มาหรือว่าซื้อมา
<laughs> เดี๋ยวนี้เขานิยมมุงโลนะเขาถอนนี้ทิ้งเพราะว่าโครงสร้างมันหนัก
อืม
ตรงนี้เราจะเอากิ่งไม้แห้งมาใส่ก่อน กิ่งไม้เสร็จแล้วก็ ค่อยเอา ดินที่เราที่เรามากองไว้นะเป็นดินเขาเรียกว่าดินดินจอมปลวกอะดินโพนนะภาษาอีสานเรียกดินโพน
อ่า
เพื่อว่าจะมาลงในนี้
โพนนี้ก็ได้มาจากโพนตรงนี้นะครับ
อ่าที่เราขุดออก
เรามั่งโพน <laughs> จำได้เราจะมี ตอนที่เราสูบปลากันจะมีโพนอยู่ตรงนี้นะครับ
ตรงตรงนี้เราเราจะทำเป็นที่พักผ่อนไงเราทำดีหน่อย
อืม
อาจจะปลูกไม้ดอกไม้ประดับด้วยแล้วก็ปลูกไอ้ผักสวนครัวด้วย โครงการเราจะทำเป็น ที่ปิกนิก สำหรับญาติญาติ มาก็มาเก็บมาเก็บผักในนี้ แล้วเราจะทำในนี้ศาลา ศาลาพักผ่อน ถ้าใครอยากมากางเต็นท์มาอะไรก็ได้ต่อไปตรงนี้จะมีกังหันลม เขาเขาเขาเสียค่าที่ละ
อืม
เสียค่าที่ให้การไฟฟ้าที่จะผลิตกังหันลมตรงนี้ก็จะได้เป็นวิว
เหมือนทางซับใหญ่ทาง ทางทางนู้นเนี่ยโซนนู้นโซนเขาเรียกอะไร
เออโซนโซนโซนไอ้
เกษตรไม่ใช่เกษตรอะไรนะ
มันจะเหมือนในตรงเขาใหญ่อะที่
จัตุรัส อ่า
ตรงตรงตรงเขาใหญ่เขาจะเที่ยงอะนะ
ใช่ใช่
ที่มันจะมีกังหันลมอยู่ฉากหลังตรงนี้ก็เลยจะทำเป็นที่พักผ่อนแต่อาศัยพวกลูกๆเพื่อนลูกๆเขามาสังสรรค์อย่างนี้นะแล้วก็มาจับปลากิน ปลาในบ่อนี้
ปลานี้ก็ปล่อยไปเยอะนะครับหลังจากที่เราล้างบ่อนั้นเนาะ
เออหลังบ่อเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะทำผสมเทียมแบบธรรมชาติ ฉีดฮอร์โมนแล้วก็ปล่อยลงกลับลงไปให้มันออกลูกเองเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันต่อไปเออแต่ตอนนี้จะพาไปดู
ค่อยว่ากัน
ของแปลก
อันนี้เฮ็ดอีหยังนี่
อันนี้เป็นลักษณะว่าห้องน้ำกองฟาง
อืม
ข้างบนจะเป็น มุงฟางมุงฟางแต่เป็นกองฟางนะทำเป็นวงกลม
อ่าอ่าอ่า
ไอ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 ตรงนี้ เป็นเหลี่ยมเหลี่ยมนี่มันจะมีกระจก กระจกแสงอาทิตย์ที่เสียนะ
อืมอืม
เราจะเอามาประดับเป็นผนัง แต่ข้างบนนะเป็น
เนี่ย อันนี้
เป็นรอมฟางอ่ะเป็นรอมฟาง
ตอนนี้เทฐานไว้ก่อน
ไปฐานไว้ก่อน เนี่ย
เป็น
เราเราเราวัดจากแผ่นแสงอาทิตย์เนี่ยด้านสั้นมันนะไม่ใช่ด้านยาวเอามาตั้งตรงเนี้ย
อืมอืม
แต่เราต้องก่ออิฐไปก่อนนะตอนตอนประดับเราจะเอา แสงอาทิตย์ที่ทิ้งแล้ว มาประดับ
นี่นะครับ เมนส่งน้ำมาทางนี้เนาะ นู่น
ตรงนี้ก็มีนะ
สระน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับ
เมื่อเมื่อก่อนเราใช้อย่างนี้ ตรงนี้มันมีปัญหาเนี่ยเดี๋ยวก็เปลี่ยน
อ่า นี่อันนี้คือเทปน้ำหยดเนาะ
โอเคไหม มันจะหยดไปหมดเลยแหละในคันนา
มะเขือก็เก็บเกี่ยวได้แล้วตอนนี้ ก็ มาอัปเดตให้ดูกันนะครับสำหรับการทำเกษตรพอเพียง ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าช่องเราเนี่ยทำเรื่องเกษตรมาตั้งแต่แรกๆตั้งแต่เลี้ยงหงเลี้ยงหอยปลูกผักปลูกเห็ด ทำไปเรื่อย ดี ไอ วาย บ้างอะไรบ้างก็ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับมีอะไรก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะ วันนี้ล่ำลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ